ไปก่อนละ พร้อม จะเพิ่มในสาม สอง หนึ่ง บึ้ม
Good. That's the first one.
เริ่มที่สอง สาม แล้วก็
You've completed your objective.
สี่
Now get out of the hot zone.
<laughs>
Mission info has been updated.
ครบถ้วน
Pride feeds their blackened hearts, and the thirst must be quenched to fuel hypocrisy. Plenty flames is the only way to repent. Renounce what made you that kill. Would you speak them to me with your breath so still? It makes me believe the sins never die. Can't wash the blood off our hands. Let the world fear us all. It's just means to an end. Our salvation lies in the sins beyond the truth. Let me suffer now. In my heart, I just know that there's no way to light up the door in his eyes.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมเจอกับรายการ Mazer Raid ครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับ The Game Metal Gear Solid V The Phantom Pain นะผมนะในอ่าภารกิจที่ สี่ กันแล้วนะผมนะ เดี๋ยวจะมาลุยกันต่อกันเลยนะจ๊ะผม เอาละ เดี๋ยวขอดู quest ก่อน ไปทำภารกิจนอกรอบมาก็
Please select a mission.
เคลียร์เกมไปให้หมดก็พอละ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเริ่มภารกิจ
Mission accepted.
Chapter ที่สี่กัน จุดลงจอด เราก็จะลงตรงนี้แล้วกัน ไป let's go โอเค เดี๋ยวของก็อ่า จัดตามนี้เลยแล้วกัน นี่ก็เป็นชุดที่ได้จากอ่าการซื้อ ดี แอล ซี ของ Definition Experience ได้มาก็ได้มาเฉยเลยอะ <laughs> งงเหมือนกัน เอาเป็นนี่เลยกัน ชุดปกติ อ่า ขอใส่ผ้าด้วย สวยครับ เอาละ ดู quest กันเลยดีกว่า เอาเป็น เอ แซ แล้วกัน จะเช้าจะจะมืดก็ได้หมดอะ <laughs> ภารกิจที่สี่ ซี ทู ดับเบิลยู ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเสร็จ quest นี้ปุ๊บ น่าจะลองไปทำ quest นอกรอบถ้าเกิดว่า quest มันสั้นเกินไป นำแสดงโดยอสรพิษผู้หุ่นลงทัน
Boss,
เวสเน็ก
you need to disable the Soviets' reinforcement system
บอสคุณ ต้องทำการตัด สัญญาณเครื่องส่งสัญญาณของ
by putting a hole in their base-to-base comms network.
โซเวียต
Head for the Eastern Communications Post and destroy its comms equipment.
เพราะว่า ของพวกนี้มันต่อกับ network ทำลายเครื่อง ทำลายเครื่องสื่อสารทางฝั่งตะวันตกและทำลาย มันให้สิ้น
First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
อย่างแรก คือ ใช้กล้องกอง ใช้กล้องส่อง ในขณะที่อยู่ของมัน โอเค เรามาทำลาย ช่องติดต่อการสื่อสารของพวกโซเวียต เอาละ เป้าหมายอยู่ โอ้โหแปดร้อยกว่าเมตร แม่เจ้า อยู่โคตรไกล เอ๊ะ อะไรอะ แพะเหรอ <laughs> ทำลาย The Com Equipment โอเค
Be careful down there, boss.
ครับ
Map has been updated.
ปะเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าเนาะ เอาละ ต่อไปก็เปิดไอดอยมาก่อน อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ การบุกเข้าไปในนั้น อือหือ ต้องระเบิดตูมตามขนาดไหนนี่ถึงจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย โอเค นี่ไง
Marker placed.
อย่างแรกที่เราต้องไปก่อน และที่แน่ๆคือต้องผ่าน
Marker placed.
ค่ายนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปตามพาแล้วกันเนาะ โอเค let's go วันนี้ก็พก sniper มา เอามางัดโดยเฉพาะ แต่ไม่เก็บเสียงนะ sniper อ่ะ มันก็เสียงดังอยู่แต่ว่าศัตรูจะหาตำแหน่งไม่ไม่ค่อยได้ เอ้ยข้าศึกมา ข้าศึกมาใช่ไหม คือประทับบา แล้วก็สอยหัว headshot เออ เรียบร้อย เช็คหน่อยสิ
Head for the Eastern Communications Post and destroy the target equipment. Its location is on your iDroid.
โอเค ตำแหน่งอยู่นู่น
Analysis complete.
โอเค มี ผมได้ทำการอัปเกรดไอตัวไอดอย
Analysis complete.
เวลาเราไปสแกนปุ๊บ มันจะดูว่าใครความสามารถอะไรบ้าง มันจะเช็คให้เราดูเลย โอเค ฟังแค่สองคนใช่ไหม ตรงนู้นเลเวลกากไป ว่าจะไม่คิวแล้ว แต่ว่าสุดท้ายได้คิวอยู่ดี <laughs> โอเค ออกไปก่อนเพื่อแบบพื้นที่ เหมือนได้ยินเสียง sniper มันเลยตื่นตัว ใช่หรือไม่ ส่องก่อน โอเค ถ้าหากเต็มตัวขนาดนี้ไม่มันมันคงแบบ มันคงรู้สัญญาแล้วอะ แบบเสียง sniper มาจากไหนก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าเราค่อยๆค่อยๆมันไปไวก่อน หลบเข้ามุมมืด พอพ้นระยะสายตาปุ๊บ ให้ไวเลยจ้า เอาละ เฮ้ย มันหันหลัง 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 เดี๋ยวก่อน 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 ทีแรกว่าจะนั่นแล้วนะ เฮ้ย ไปทางอื่น โอเค สวย ดีแล้ว ไปก่อน ซี คิว ซี แก้ปัญหา ยิงไม่โดนก็โดนอย่างนี้แหละ มา เอามาไปสอบสวนที่มืดๆหน่อยดิ ที่มันรับตาคนหน่อย มาวางลง วางลง ก็ปลุกด้วยตีนี่แหละ มา ตื่น เขียนความมาหน่อยสิ ฮะ ว่ามา จะบอกนักโทษอยู่ ไหน
The map has been updated.
โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเอาตัวให้มันแบบแรงซีดีกว่า แรงซีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบ protection หลายๆดอก อันนี้แค่ D กับ D กับ E โอ้ แรงน้อยจัง มันสำคัญนะ เวลาจะได้ไปอัปเกรดฐานด้วย <laughs> เอาละ ใกล้ๆ เอาเราที่เก็บเสียงมา ยะนี้แหละ ซี คิว ซี ลงไปนอน
Guard post captured.
เทคดาวหนึ่ง มา เช็คความรักกันหน่อย มา เอ่อ นักโทษ ถูก นำพาตัวมาจากที่นี่
The map has been updated.
นักโทษอยู่ตรงไหนจะรู้ไหมเนี่ย หาโซเวียต นี่เซนกาคีป อ๋อ นักโทษอยู่นู่น จะทำนอกรอบก็ได้นะ เอาจริงๆอะ <laughs> แต่ว่าไหนๆก็รู้ตำแหน่งบอกนะ บอกนักโทษละ เดี๋ยวตอนขากลับค่อยไปแล้วกัน นี่เราก็เรียกม้าก่อน มา ดีฮอต เออ มาวาร์ป มาวาร์ป let's go เดี๋ยวไปกันต่อเลย เดี๋ยว quest หลักให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว quest เสร็จค่อยทำ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงวันแล้วครับ ท้องฟ้าสภาพอากาศดี เตรียมปืน เลโนบลิกก่อน ไปต่อไปต่อ นี่อุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยไม่มีอะไร เรามี ซี โฟ อยู่หนึ่งลูก
Thinking of using C four? It's an explosive that you detonate by remote control after you've planted it.
จะใช้ซี โฟ เห รอ แต่เป็นระเบิดรีโมทคอนโทรลถ้าเกิดแบบติดตั้งควบคุมเรียบร้อยแล้วใช่ ก็ใช้เพื่อการนี้ยังไงล่ะ ต้องเล่น ซี โฟ ครับ ไม่แน่ว่าการทำลายแบบเครื่องมือสื่อสารอาจจะต้องแบบพังตั้งหลายเครื่อง ฉะนั้นงานของเราก็คือต้องลอบเร้นเข้าไปเท่านั้น เอ้ยมี ทหารโซเวียตหนึ่งคน ทหารรัสเซียท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้ อิชุปะกะลาปะละ
Analysis complete.
เฮ้ยมี มันเห็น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  มันเห็นมันเห็นมันเห็น มีไหม โหมันไม่ได้มาโดดๆครับ มันไม่ได้มาโดดๆด้วยไอ้นี่ เฮ้ยมันมาขวาเอาละ มันมาขวาแล้วก็แยกไปทางซ้าย แยกไปเอาไม่ยาก พี่แค่สิแค่นี้ เฮ้ยเชี่ยโดน แล้วลบโอ้ยเหี้ยแม่งมันใส่ก่อนเลย โห ตัวไปหกฮิต แม่เจ้า Stealth แตก โอเค เดี๋ยวเรียกความลับมันก่อน เผื่อรู้อะไรบ้าง ซ่อนเพชรไว้ในนี้
The map has been updated.
ซ่อนเพชรไว้เหรอ มา หาพวกมาก่อน โอเคขอบคุณมาก
We know where to find the target.
รู้แล้วว่าตำแหน่งไปทางไหน
Check your iDroid.
ใช้แค่ไอดอย
The map has been updated.
อ่านั่นแหละดีมาก Target inform Material Container Power System Anti อันนี้ โอเคมันมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยดีกว่า มีปืนยิงปืน มอต้า อันนี้เป้าหมายอยู่นี่ เป้าหมายชัดแจ้ง อันนี้มันซ่อนเพชรเอาไว้ ซ่อนโคตรไกล อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวลืมลืมแท็ก
Analysis complete.
เช็ค skill หน่อยดิ นี่ C C สองอันแต่ว่าทุกอย่างเป็น D กับ E หมดเลย แย่จัง มานี่นี่นี่
You have Arrived at your destination.
You made it. That radio transmitter is used to relay messages between outposts.
คุณทำได้ เพียงแค่ส่ง สัญญาณ มันต้อง พึ่งพาระหว่างตรงนู้น
Take it out and the mission's complete.
จัดการโดย ให้สำเร็จ
Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you.
ระเบิด นี่อาจจะจัดการมากพอได้อยู่ที่คุณแล้วล่ะตอนเนี้ยโอเคขอบคุณที่บอกไม่มีสองตัวซุ่มอยู่เสีย damage โดนไปหกฮิตมันก็จะเดินหักไปเรื่อยๆหักเรื่อยๆนี่มีอะไร
Analysis complete.
ยังดี
Analysis complete.
โอ้โหนี่ E ล้วนเลย
Analysis complete.
เจอแล้วหนึ่ง
That antenna is one of the targets.
Mission info has been updated.
There should be more. Keep looking.
หาต่อไปหาต่อไปแล้วมีมากกว่าหนึ่ง
Analysis complete.
อันนี้ดีเป็นไงใช่เปล่า
The map has been updated.
That's another one of the targets. Do you see any more?
เจอแล้วสอง
Analysis complete.
Знаешь о недавнем рейсе? Да, на Россию. Во Внуково. Мне пришла открытка от друга, который летел тем рейсом.
น่าส่งการ์ดโพสต์การ์ดมาหาเพื่อนนะ
Ведь...
อะไรกันแต่ว่าเขาส่งมาระหว่างเดินทางอ่ะน่าจะถึงแล้วนะก็ก่อนที่เงินจะเสียแล้วก็มีรอดไปสักหนึ่งคน
The map has been updated.
That looks like the target.
ที่ยังไม่เจอศพนี้เลยนะ
We know where all the antennas are now.
โอเคตอน นี้เราก็จะตำแหน่งแล้ว
Take out all three of them. How you do it is your call.
จัดการสักสามอันก่อน
We have the locations of all the targets. Destroy either the radio transmitter or all the antennas to shut down communications between the enemy outposts. It's all up to you, boss.
Analysis complete.
ตั้งสี่เลยเหรอวะ
Analysis complete.
นี่สี่สี่สี่เฮ้ยมีคนมามีคนมาใครเอ่ย
Analysis complete.
โหสี่จะมาไม่เอ่ยแถวนี้เดี๋ยวเตรียมระเบิด ซี โฟร์ เราไว้ก่อนเลยมีสี่ลูกแล้วก็ติดระเบิดใส่ทั้งสามเสาโอเคเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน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 มันต้องใจเย็นๆด้วยไงเล่นแนวนี้ต้องใจเย็นๆเอาละมาหาเพื่อนแวะมาเดินดูเฉยๆหรือเปล่าเป็นปืนรอแล้วนะเพราะเดี๋ยวจะได้วันติดตั้งระเบิดเลยทีเดียว ผมไม่เอาออกไปข้างนอกงั้นก็ยิงเก็บไปก่อนเลย
Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you.
โอเคกด E ค้าง อ๋อกดเมาส์ค้างแล้วก็ตามด้วย E
Hands up. Spit it out.
อ๋อมีหน่วยพิเศษอยู่แถว นี้ด้วยนะเนี่ย
The map has been updated.
ไอตัวคนไหนวะ ใครใคร specialist อ๋อนี่ไง specialist
Marker placed.
mark ไว้อ๋อตัวนั้นที่มันเดินไปนี่ใช่ไหม เพื่อนมึงใช่ไหมโอเคเสร็จโจรละจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเพิ่มมึงมาก่อนแต่ขอไปติดตั้งระเบิดนี่ก่อน <laughs> เอาละ เดี๋ยวเพิ่มมึงเดี๋ยวได้เจอกูแน่ เพิ่มมึงได้เจอกูแน่บอกเลย มา ติดตั้งรอก่อน
Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you.
คนนั้นใช่ไหม อยู่ที่คนนั้น เดี๋ยวเรามันมาก่อน เดี๋ยวเรามันมาก่อน ไม่เป็นไร เข้าระยะปุ๊บ โดนระยะเข้าสังหารเมื่อไหร่ก็โดนยิงเมื่อนั้นแหละมาใกล้ๆอีกมาใกล้ๆอีก อันนี้ก็ลบไปได้แล้วมั้งเป้าหมาย A เนี่ย
Marker removed.
ลบออก โอเคเป้าหมายอยู่นี่ เราตั้งวางระเบิดเรียบร้อยแล้ว มันมีสี่จุดเลยว่ะ เอาละมาละ มาละ ไอ้ specialist ไอ้หน่วยพิเศษ ได้เจอแน่ ได้รู้กันว่าใครจะใครจะ special ใครไม่ special <laughs> รู้ได้แค่นัดเดียว เอานะ เตรียมพร้อม มันเดินมาแบบเนิบๆมันยังไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนลักพาตัวในไม่ช้าเดี๋ยวใช้ฟูตอนเอา <laughs> มาละ เข้าระยะ หลับไปก่อน
You have arrived at your destination.
แล้วก็ แล้วก็ติดตั้ง ไม่มีใครเห็น อ้าวเพื่อนไม่ได้เห็น ว่า
He's coming too. Roger that.
Development complete. Development complete.
จะพาตัวไป เอาละงานเข้าละ โอ้ยว่าจะลักพาตัวง่ายๆซะหน่อย เสียดายชะมัด
That's an anti-air radar. It isn't one of the targets, but destroying it would shut down part of the enemy's air surveillance. And might make more landing zones available.
โอเค อืม
Что это?
เออเพื่อนมันเห็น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  มาละมาละ เข้าระยะ ยิงแบบเอฟบอท ไม่หลับสักทีเนี่ยโอ้ยงานเข้า โอ้ โหแม่งมาก็สองอีกโอ้ยเปิดกระสุนกูนะเนี่ยบอกให้ เปลืองยากูด้วย เข้าใจไหม มึงก็หลับตาไปคนนึงนี่แหละ หลับไปตามๆกันถึงสี่คน <laughs> โอ้ยเนาะ สบายดีแท้พวกมึง ได้อู้ไปหลับไปนอน แต่เราต้องมาทำหน้าที่ต่อ โอเค เจ๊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 
Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you.
อ้อมไปดีกว่า อ้อม เอ๊ะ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 เดี๋ยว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 ค่อยหลบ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  มันเห็นนั่นน่ะ เดี๋ยว reload รอก่อน reload รอก่อน เดี๋ยวเข้าไม่เห็นแน่ จะไปไม่ไป ไปเฮ้อะพี่ไปเฮ้อะ ไปเฮ้อะ
Ничего нет.
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเออ ไม่มีอะไรแค่แค่จำผิดแค่จำผิด <laughs> นั่นแหละ กลับไปไหนอ่ะ โอเค กลับไปประจำที่ตัวเองละ เราติดตั้งตรงนั้นเสร็จแล้ววางแล้ววางแล้วนี่ก็วางแล้ว สามเป้าหมาย อันนั้นก็ด้วยไหมเนี่ย ไอ เครื่องต่อต้านอากาศยานเนี่ยเครื่องสัญญาณรบกวน หมอบลงก่อน โอเคผ่านไปง่ายๆไหลแบบงู จะไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรียกมาดีกว่าวะ มามานี่นี่นี่ อันนี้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 ทางนี้ทางนี้ ค่อยๆเรียกมาใช้แขนสกิดเรียก เอาแล้ว โดนฝุ่นควัน ซี คิว ซี เรียบร้อย เดี๋ยวก็เดี๋ยวปลุกดีกว่ามาตื่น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  มีระเบิดมือด้วย โอเค
The map has been updated.
ระหว่างเกิดพายุหาทางปีนขึ้นไปให้ได้ก่อน ปีนได้ไหมเนี่ย ไอเสานี้เนี่ย ไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไง
Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you.
โอเควาง ไว้
Out of ammo? Let the support unit help out if you need to restock.
ไม่ต้อง ล็อก
Transmit a request from your iDroid and I'll send supplies right away.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแค่ผ่านทางมาเฉยๆ เราก็แค่งูตัวนึงที่ผ่านมาเฉยๆเท่านั้นแหละ <laughs> ไปก่อนละ พร้อม จะเพิ่มในสามสองหนึ่ง บึ้ม
Good. That's the first one.
เรื่องที่สอง สาม
Good work.
แล้วก็
You've completed your objective.
ส
Now get out of the hot zone.
ี่ <laughs>
Mission info has been updated.
ครบถ้วน วันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยรับทราบเปลี่ยน โอเคไปละ <laughs> เรียบร้อย ภารกิจผ่านฉลุยครับ โอเคต่อไปก็เป็นเอ่อ ที่ที่ต่อไปไม่เอาดีกว่าเพชรเนี่ย <laughs> มันมาแล้วอ่ะ คือมันแห่มาแล้วอ่ะ มีระเบิดด้วยอ่ะเพื่อส่งสัญญาณ ทรานสมิตเตอร์ เดี๋ยวค่อยมาเอานอกรอบก็แล้วกันเนาะ
Extraction arrived at Mother Base.
อันนี้ขอเรียกม้าก่อน <laughs> มาซีฮอต สไลด์ตกโว้ว ชิต ผมไม่ตามมาถึงนี่เลยโอเคดีมาก เดี๋ยวไปนอกรอบหน่อยนี่เพิ่งจะแค่ยี่สิบนาทีกว่า เดี๋ยวไปช่วยนักโทษกัน เนาะ
That's it.
Exfiltrated hot.
You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy.
โอเค
Mission complete, boss.
เอาภารกิจผ่าน เดี๋ยว ผ่านเลยเหรอ เอา
Mission complete, boss.
บอส โอเคได้ B ไม่มีชาลงชาเล่นอะไรเลยสักอย่างโอเคเดี๋ยว พาได้จบกันแล้วกัน ดูซิว่าจะมี cutscene อะไรอีกไหม โอ้โหเสีย เสียไปเยอะเลย ได้ rank B ต้องไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อีกอ่ะโหแสดงว่าเสร็จปุ๊บมันก็ไปต่อเลยว่างั้น โอเค รางวัลเป็นเทปแคสเซ็ต ต้องฟังทุกอัน อะไรเนี่ย Base Development Unit have been established
Our army is growing like crazy thanks to you, boss.
ของของเรานั้นมัน เริ่มโตขึ้นมากเลย
In fact, it's getting downright crowded around here.
บอสต้องขอบคุณจริงๆเลย
To bring a greater number of people on board, we'll need to expand our facilities.
มีผู้คน มากขึ้น แล้วก็จำนวนผู้คน เหล่านั้นขึ้นในบอร์ดเนี่ย เราต้องการให้ขยาย
To that end, I've created a base development unit.
พื้นที่ และในสุดท้าย
It has two roles, material refinement and platform construction.
เราได้สร้างฐาน มีสองบทบาท คือการสกัด
I'll start with the material refinement part.
แล้วก็การก่อสร้าง โดยก็ เริ่มจากการ
The base development unit procures material resources on a regular basis according to its level.
สกัด จะมีศูนย์แหล่งผลิตมาด้วยโดยขึ้นตาม
The materials are stored in containers and placed on the deck of Mother Base.
ระดับของมัน และ วัสดุเหล่านี้เนี่ยจะบรรจุด้วย
Once they're finished being processed, they can finally be put to use.
กลับไปที่ Mother Base พอมันผสมเสร็จ เรา ก็สามารถเอานำมา
By using these materials to build new platforms, we'll be able to add a greater number of staff to our ranks.
ใช้ได้ โดยใช้ วัสดุเหล่านี้ในการ สร้างพื้นที่ใหม่ เราก็สามารถเพิ่ม จำนวนของอ่าเจ้าหน้าที่ได้
We don't need any specific instructions from you to refine the materials, but I want you to be the one to decide how we construct platforms.
โอ้
Once we have sufficient G M P and the required material resources,
พอเรามีจี เอ็ม พี มากพอ เราต้องการ ทรัพยากร
you can issue construction orders from your iDroid.
เราก็สามารถอ่าสร้างขึ้นตามคำสั่งคุณได้ จะมีหน่วยนี้เพิ่มขึ้นมา นี่คือตัวที่เราเก็บมาได้ <laughs> Specialist เหรอวะแม่งถามจริง แรงดีเนี่ยนะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกัน
Boss, we've received a back-channel request from Langley.
Mission list
อ้าว
We find a piece of new American military hardware that's gone missing in the mountains
updated.
หาฮาร์ดแวร์ของ
of Afghanistan.
กองทหาร อเมริกัน
It's a difficult mission,
ที่ มิชิแกนเป็นแผนที่
but I'd say you're back in top form by now.
ยาก
Check your iDroid for the details.
แต่ก็เริ่มจากตรงนี้ เช็คไอดอย ให้กูไปหาอะไรเนี่ย เนี่ยเหรอ นี่ปะ เนี่ย หานักโทษเหรอ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยต่อกันใหม่ใน part หน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบายนะครับผม เดี๋ยวไป free roam แป๊บ อีหยังวะน่ะ ดูอิด คำสั่งเพิ่มให้กับม้า เฮ้ย เอาเรื่องจัดๆ โห rank C rank D บาตไทย งานนี้ เพียบ มาละ อ้าว ดีๆ มารอพ่อเหรอลูก ฮะ
Halt!
หยุด เฮ้ย เชื่อฟังแล้วด้วย แต่ว่ายังมีนี่เห็นไหม
See that? Now that's discipline.
นี่แหละเขาเรียกว่าคือระเบียบทำตาม คำสั่ง
Following orders like a real diver dog.
จะได้เหมือนกับเป็นดัมเบิลด็อกจริงๆ เดี๋ยวเขาก็จะ
So,
เอ้ยเอ้ย
uh, no,
เดี๋ยว หยุด หยุดหยุด
stay, stay!
ขอเกาะหน่อย โอ้ย ลูกหมา ดีๆ เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย ดีๆ ไป
Go!
อะไรวะ สารขึ้นเครื่อง อ๋อ โดด <laughs> อุ้ย เอ็นดู โอ้ สงสัยยังไม่พร้อมแฮะ แต่ก็เร็วๆนี้แหละ ก็เร็วๆนี้ เฮ้ย ดีแล้ว โอ้ โอเค ว้า ขออาบน้ำก่อนดีกว่า ไม่ไหวละ ตัวเลอะเลือด ไปลุย ไปลุยข้าศึกมา <laughs> ตัวถล่มยับ โอเคเรียบร้อย สดชื่น ล้างกายล้างใจกันหน่อย เอาละ มีอะไรให้เราอัพ อัพอีกบ้างไหมนะ นี่ไง เบส Facility นี่ไง โอ้โห ต้องสร้าง อีกเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้แม่เจ้า โอ้แล้วคือแบบทรัพยากร คือเราต้องตามเก็บมาแล้วก็ โอ้โห เหมือนสร้างฐานแบบขนาดย่อมๆนั่นแหละ โอเค แล้วทรัพยากรเรามีอยู่แค่นี้ <laughs> พระเจ้าช่วย กล้วยตากเถอะ อ๋อเบิกได้
The deepest
มาเบิกได้นี่เอง มา มาไงอาหาร บอส
grasping for
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ
Welcome home.
งั้นเอาไปหนึ่งดอก อือ
Keep piercing this broken
ว้าย โอเค ก็ part นี้ก็สำหรับไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ต่อกันใหม่ใน part หน้า ตอนนี้สำหรับตอนนี้ขอต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
Thank you for.
Far in the distance, there is light, a light that burns these scars of old. All this pain reminds me of what I am. I'll live, I'll become all I need to be.